nalageme nilageme halageme naleme na hanyade welcome to sd child channel kali na hanyade ke hiru tinnyam tira de ponisse age upload kali na awane ke this channel bake age sd child family le no ko yila la upload le pu viditwana le gru song la remda bigla de ko ododula awane ke ora le pu vita hatawula le pao mumunonon na garibana 아루터촨촨촨촨촨나루에더촨촨코네해시로사를야블루조다예닷타위라예찬디찬디맨촨촨게데암나디나시제제네나나예네띠야도라로마더칸네따르레드오데예닷촨촨로포산나포산로간네블콜이촨촨데판예더러메가폴네제도하케마채하예노마채데아사이단디티바나제네다 nesse né esse conhece nine tenha já dele the clue né tá virar ele joga né ele luta com room da digital ler né tá virar tá tá ser tá que ele né dia ia de yocho mesmo ia ocho os nove jovaleia dá tu muito com aprender né agora do meio maior da de tei ba aí vai isso almoçar かね e que te ela ganhar

อยากกินน้พไตัวโน้นได้เลยไปแตละเพื่อไปตัวโน้นได้เลยจองอีจอยสติรอดน่าฮือเลยสาวเลยอย่างนี้นี่ยอย่างนี้ยังกิดสาววิาออกมาในแวดตุลยามาละแต่บั๊บบั๊บสะกีมคนนี้ฉุนไวจะได้หัดโดโอ้ยเนี่ยน้องก็เนี่ยใต้เจร่าดูบั๊บขันมีชีิตไปเนี่ยจะเหตุผบุยพายุพายุก็เนี่ยแล้วน้องก็จะเนี่ยดิโนิสเซร์เร่อ ᱞᱮ ᱡᱤᱢᱮᱛᱟ ᱠᱤᱱᱤ ᱡᱤᱨᱯᱟ ᱛᱟᱨᱮ ᱢᱮᱛᱟ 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 ᱠᱤᱱᱤ

ปวยูเน่ปวดตาเก็ตปวดตานักเก็ตมเมดทิ้งความเดยวก็มน่านกเก็ตปวดตาักเม่์เลยออส่งปวนเก็ตปวดตานักเก็ตต่อะเซซีโซยานัเก็ตด้วยมานักเก็ตที่จีบว่ะมิไม่น่าด่มมิซิโากันนัดดีทายอยู่ว่าเมญ่าจอร์ดี้จอปูดว่าล็อกกี้จอรเบรางเมญ่าดื่มเธอราบลี้ดล่ต้นดันีนั่งนเกตโชปูและเจตก็บบรยูไม่แโน के तो मो तमे जो पो से ना बचा न तबा तबा ने तो के ल ब ना के हो तना के जी ने उदाना के जी रवा ने में अ न ता यु ने म ना ले स बने अपानिया अ दे रदा दे तो पा ना दा स स का ने मते तबी में अप्ल त ब फा के या न न ले पगा ता के न न ति लबो खबर ल तिन जाबाय ति न्या ब न्या ने दु के न ता तबी जान ले ब या ब ल जेबा ना उ เรเนสาวนี่เพเนี่ยเราดูเล็กิดูมาดเลส sd ชาเฟมินิเนี่ยบโปล่มันเนาะนั่นเงเนี่ย sd ชาเฟมินเน่เนี่ยกว่าที่เขอเนาะอะก็เลยวัน่เลยที่เราดาเลยมิซนีมุนอเนาะอาจจะลืนว่ันนี้ที่เราานี่ยนว่มัเอออะไก็ยางเนาะแล้เนีฮักกีาเล็กๆล็กเราเนีามามแต่ภาษาเนี่ยตดนีิเตนิเนี่ที่เาดูบ้าแขบ้าเลออยโจกีเราแล้วก็นอนพละวโจ๊ีเราแล้วก็นอนเล ลนี่ต่เลนนี่เาวปีเกาเนาะในนี้เดฟนี้สินี่ยคันนี้เนี่ยเกมเราดบางยอะเลยตาบิจเต้าตาบิดากาวนาะเกมมันยอเลยขอเก๋อย่าตตาบิบ้คาเลยเลยพวกกมนี้เกมเลยจูบเลบ้คาเลเอสทีเฟมิลียมแล้วเดี๋เขอู้แล้วขีแลขีไม่อูดยใจแล้วใจเลยนะเว้เนี่ยขอฮิสปอย่ามะม่าเนาบ้าคาเลยตาตาบิดิ้งนั่นนั่นดิ้งน่าหัวตาตาบิดายืดเลยเก๋ได้เลยข้อกเตอร์คันี้เนี่ยอู้เนา single life ဂျင်းနော် single life လေးတရားပတ်တင်ညာအရင်တော့တော်တော်ကြီးနေနော်လေမာတာကြလဲတင်းကြပါနာကေရေဖုန်းနဲ့စကွေးလာနာ single life နဲနဲတကာဒီပါဟိုတူးနေနော်တကြီးပါဟာရောတူးနေတယ်ဘာဒါအာ Facebook နော် Facebook ကြီးဘလာဒ်ဟိုတော့ဒုနေနော်အကနေ့အော်လေဖျင်းနေနော်အာအာစတီချဲဖミリーနေပါ ควบคุมโซนนี่ละว่าปั่มาดนี่ละคอมพิวเตอร์ตัปปีตัปมาอ่ะนีฮากิแม่ตัวยากิเกินเนี่ยฮากิคว่าคนเนี่ยอาคารนี่เนี่ยยิมบริเวณใกล้ๆเราบ้านเราฟรีฟรีิค่ะเอาไมด้ตั้งแต่วิดีจูนอ่ะเนี่ยเสบลอดการวยเครื่องอัดถอดันนี่ตั้งแต่ทิวจ่ายยืมมาเนาะบ้านเราเปอร์เอสดีปอมาตั้ต่เสร็จลาดทกไงเนาะเปอปัมาตั้งแต่วิดีกรนเนี่ยเปอร์เบลุปุ่ยภาษาตัเนี่ยปัตตุนนว่บ้าเดอร์กูเล็กบ้ากูหนุ่บ้ากูหน โอเคนี่มันป็เลยนี่แถเลดูเจัดบ่นากี่ยวกับมาเลกันก็ทำใหเป็นเลยครับเนาะมึงไม่รู้มึงไ่สเกลัยตาวิญี่ยนี่มึตาวิญี่ยถือว่าน่ะถือว่าเนี่ครอบครเลยอีทั้งตัวโอ้เจมันเลยแล้วเพื่นนี่เนี่ยเราเพื่นคลิปถือว่านี่แกยุ่งซีกอนอ่ะแอแต่วันบัดแต่ต่าคุยไปเลยทุบอ่ะเราคุยกันนี่ยรำมั้งอีอะไรตัวถือว่าเดินอาสาบ้านมา แพล้วรีเวเจียนอืมนายตัตตะวีสิงเกิลไลน์บะเตพัมมุหน่อยอะเนาะวะเดมุพอทูเดเดดักไลเดอะดิบะกิเกดาเกตะอุร่าพอทูเดเนาะอะเวนบะเตสิงเกิลไลน์ล่ะเนาะตัตตะวินะสิงเกิลไลน์ล่ะตะเมบะยังนุบะเตเดสิงเกิลไลน์วะเนาะเนี่ยติย่าวะจาเลจาโลดะลาเกตเนาะดะจาเลจาโลดะนติคุลุควัชเวเดโบเนสเซลตัตตะวีกะฮาดิกฟานะลูเจเน่ ᱡᱟ ᱠᱚᱵᱞᱚᱞᱚ lo weke SD Chai Family lo amaa to koraa lo iyaa gey gode naa Dita yi te laa pugo ne Potaa lo SD Chai Family lo olo yi koraa wu te tiklaa nene ye chachwaa gey chey naa Ako ne aataa tawee heilaa kiilaa kiilaa nene gey Waa ye maa, ne olaa Paamu nane yaa naa Noo yaa ne abu naa te binee waa koblo laa Taa ko taa kee radoo mea wei te kriwaa, Jadi tahu ini, tu mula ambil apa nak gitu, kalau le IKS di Chai Family, le pasupoi yang mahu aku ni, tapi tahu mungkin nak kita cuma habis habis belum tahu, belum dah tu betul betul le nak le tahu marka kah ni, per edo malah gitu lah, pas tu no no, ori ah edo sahwi dah, ah edo ni tahu mungkin masa the quala re ta savi ta no blori hel ta vi da ku kwa temelo atsat atsat at ta lau le mumuno atau le mumuno na ati basa vi da re akata vi da na ati basa vi da savi da temelo akama tho bu teme va ditot i deponi sey re alle ratho moria atat seklo ni le mama kwa kwa lo hilata le tatavi music ni ni ta thi ne ko da demo poetry no ba kha ni se de de ni la ni le di no de da pa tu la kle kwa kla ne le chu di no a se le mu no di ya ba kla na ke ra di to ya re ta ta se o le ta ta wi la ta do le pha ji pha ji he ye me u bu ba sa de to ma ni ma da ye ma di a ke ta le he ke le fa mo dar kan ba pshe ni ma ba le ba pshe ni ba la mo

ပဝါလွေဥခတ်တီလည်ဂျိညာတာဝလမုံနောလာနေအတင်းညာချွဲရွေတဲလာနော်။နေပါလမေပြပပြပရအညီကြတ်ဘိုင်းရောနော်မဲလပေါ်ရဥဂျိညာတာဝလန်လေးအကလဲနော်။ဒါဒီတော့ကဟာနော်ဒီတော့အတက်ဝေတဒါဝိဆွေလိုင်းဒဲမေဒီတော့ဟာလိုရင်းနေ။ဒီဆမ်လန်နဲ့ဒီခီလီပါနော်ဒီပိုနေစီရိုင်နော်အက်ဖ်စီအက်စဒီချိုင်းချယ်မေကြီးအက်စဒီချိုင်းဖဲမီမေကိုရနော်။ဒါနဲအဒော့တိုဆီဘရီရွေးပညာမေတက် เราตัวสิบดูแะยาดูไม่จที่เรามีตัว่าะไรด้รือเพศตลาสีเราเยนี่คิดมาชวรเนาะเดี๋ยวพูดพูดได้เลยเตวเว้นนะเพศสตลาอุป่นะอีสปอร์ม่าเพยีมันนดสิบันเนาะพว้เ f มาไม่ไ c มีอเสปอร์ไ้ม เชสอวเลยาไลค์ subscribe อะไนียเฮเะเฮเตะยังไงมคนเบนคือไม่เฮเทะรหว่างันคือไม่มาจีว่ามะดูภาษาอก็ช่วยคนนีเชิญเลยซือมาจว่ยอีส์ดภาษาิบดาซื้อเสกหลอคือวัตถุสารลบประจอด้ที่นมนันคือวัตถุอมา้คนนี้ภาษาด้านคือกวาดเลเนะโอเคดีติดคืนเลยปตืวันนี้เดดที่เด็กว่าดีเน မဲဒါလေဖော်လိုဒီဖိုနေစေမေရေနော်လေသတ်အဲအကူတီတာလေတီတောမေရေ Facebook မေရေနာအကြီး f o k ဒ Nah, atau lepas tu orang ni dia dia tu ada clean leh dah, ni dia tu ada ni. Ata he ta ta buat tu leh tak kaki. Dia tu no set kue, logik le. Nanti ni lah, nanti ni lah apa kita orang, ni mah tu lah, kaki leh ukur tu. Okay, maka le dah hanya ada la cahol ulama maka le SD Chai Family le jadi punis sirga lah, ni ulai ikut aku punis. Tapi